Full Moon ใบนี้มีขนาด 6 นิ้วใบกระทัดรัดนะคะ เหมาะมือมากๆ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ 750 กรัมไม่ถึงโล สบายๆในการวางไว้ที่ฝ่ามือในการรับสัมผัสเลยนะคะ นี่ รอบนี้ 6 นิ้วมี 2 ใบนะคะ ใบนี้เดี๋ยวสาธิตให้ลูกค้าชมก่อน เผอิญว่าลูกค้าอยากชมฟังเสียง 750 นิ้ว 750 นะคะ น้ำหนัก 750 กรัม นี่ ในเซตนะคะ เราจะมีครบเซตพร้อมใช้งานเลย เราจะมีนะคะ ไม้ตีนะคะ ไม้ตีอันนี้ให้ แล้วก็รวมถึง ดัมสติ๊ก ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวลองมา test ดัมสติ๊ก โห เสียงสั่นกระเพื่อมมากนะคะ รับแรงสัมผัสสั่นกระเพื่อมที่ฝ่ามือได้ชัดเจนมากๆนะคะ หลับตาผ่อนคลายนะคะ คลื่นพลังงานเสียงที่กระทบดังออกมานะคะ ทำให้เรารับรู้สัมผัสได้ถึงคลื่นพลังที่ทำให้กระตุ้นโสตสัมผัสนะคะ ทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย ความผ่อนคลายทำให้เราคลายความกังวล สลัดความเศร้าหมอง พลังงานแห่งคลื่นเสียงนะคะ เป็นศาสตร์ที่สามารถเข้ามาเยียวยารักษากายในจิตของเราได้นะคะ ช่วยกระตุ้นช่วยปรับระบบความสมดุลต่างๆของระบบเลือดของระบบร่างกายได้นะคะ คลื่นพลังงานเสียงมีผลกับเรื่องของระบบไหลเวียนต่างๆในร่างกายในเรื่องของระบบเลือดนะคะ ความสมดุล แล้วก็ความบกพร่องในส่วนต่างๆ ซึ่งตรงนี้นะคะ จะมีการเข้ามาช่วยเยียวยาตามจุดตามฐานต่างๆ โดยการใช้คลื่นพลังงานของ Singing Bowl นะคะ ที่มีขนาดและเสียงที่แตกต่างกันในการเข้ามาช่วยนะคะ เยียวยารักษากายในจิตของเราได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือการเข้ามาช่วยในเรื่องของการฝึก meditation คือการทำสมาธินะคะ เพราะว่าคลื่นพลังงานเสียงทำให้เราเข้าถึงกระแสแห่งความสงบ แรกเริ่มในเรื่องของการฝึกสมาธิแบบช่วงคณิกะสมาธิแรกเริ่มนะคะ ทำให้จิตเราผ่อนคลายจดจ่อ ใบนี้นะคะ มาสาธิตให้ลูกค้าชมก็จะมีครบเซตนะคะ อันนี้ก็จะมีหมอนรองนะคะ หมอนรองอันนี้เป็นหมอนรองโดนัทก็สามารถลองเดี่ยวๆได้เลยนะคะ ก็คือสามารถลองแบบการเคลื่อนได้เลยนะคะ สำหรับโดนัทนี่จะเป็นที่นิยมมาก แต่ว่ามองว่าจะแถมใบนี้ไปให้อีกใบหนึ่ง ใบนี้ก็จะเพิ่มความสวยงาม แล้วก็สามารถนะคะใช้งานตีได้แบบวางไว้ นี่ก็สามารถนำมาวางก็สวยงามด้วย แล้วก็มาใช้งานได้ วางเดี่ยวๆก็สวยเลยนะคะ โอเคสำหรับใบนี้นะคะ ก็ มา test ให้ชมกันนะคะ มา test ให้ชมเผอิญว่าลูกค้า request มาค่ะ ก็อัดคลิปให้เฉพาะเลยนะคะ โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ นี่ก็คือ Full Moon 6 นิ้ว ความหนาตรงนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 5 มิลนะคะ ก็ถือว่ามีความหนาจะไม่ใช่เป็นแบบ slim นะคะ อันนี้เป็นแบบที่มีความหนานะคะ หนาตามสัดส่วนของขนาดไซส์ Full Moon นะคะ สวยดีนะคะ ดูมีมนต์เสน่ห์มากๆ นี่เป็นงานตีมือนะคะ งาน handmade ตีมือทั้งหมดเลย แล้วก็มีตอกลายมนตรา โอมมณีเปเมฮูมด้วยนะคะ มนต์6พยางค์ของพระอวโลกิเกศวรนะคะ ตามความเชื่อของทางฝั่งของมหายานวัชรยานนะคะ ซึ่งเป็นมนต์ที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ โอเคค่ะ ส่งมาให้ชมค่ะ 6 นิ้ว 750 กรัม